ม็ดพะนะข่อยบ่เคยไปเสม็ดจักเทียพี่น้อง
ตัวละห้าสิบแต่ข้างข้างหน้าเก้าเก้าค่ะมือหนึ่งนะ
แต่แต่ทะเลเขาก็นับเทือใดอยู่ข่อยบอกซื่อๆซะบ่คันได้ไปฮอดเสม็ดจักเทีย อืม เราไม่โทรหรอกค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น call center แต่ว่าประเด็นน่ะ เราไม่ได้โทรกลับอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น คือประเด็นน่ะ เราอยากรู้แค่ว่า
เสียงดังไปบ่
มัน <laughs> มันเอาชื่อเดิมแอนมาจากไหนอย่างนี้นะแหม่เออเราสิมาตั๋วเขาเราเป็นหยังคือบ่อัปเดตเรายังมาด่าเขาอีกกันแหมมันก็เป็นเรื่องขำขันค่ะทุกคน
เสื้อมือหนึ่งนะคะข้างหน้า
มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องขำขัน
ราคาตามป้ายเลยค่ะ สุดๆนี้เลยนะ
เออ
อืมคืออยู่
ใช่วางสายแล้วก็บล็อกเบอร์ถูกต้อง
แต่กระสอบมันก็สิเหม็นได้แบบ
มันไม่ได้มีอะไรหรอก จริง ๆ อ่ะ อย่าไปตกใจนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะจะไปกลัวทำไม ถูกไหม call center
มันมีกล่องมาค่ะกล่องนี้กล่องสีแดง
เราเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรบ้าง นอกจากว่าคนคนนั้นอาจจะทำผิดจริง
ฮะ
ๆ แล้วค่อยไปหลงกลเขา
ไอ้มีส้วมีซั่วอะไร
มันไม่มีหรอกอยู่ดีๆ จะมาแบบ
มาจงมาจางแม่แกสนใจ
ทำผิด หรือนู่นนี่นั่นแล้ว
ถ้ามีก็ดีด้วย ลองก็ดู
แล้วแบบเขาโทรมาบอกให้เราโอนเงิน หรือต้องไปโรงพักต้องอะไรมันไม่มีทุกอย่างมันเป็นระบบของมันหมดนะคะ
ไหม
นอกจากว่าจะเป็นพวกแบบมิจฉาชีพหรือ call center อะไรอย่างเงี้ย
จ้า
ที่เขาจะโทรมาแล้วแบบ อย่าเพิ่งไปตกหลุมพรางเขาเด้อ
สั่งหนูก็ได้หนูเอามา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอามานอกจากสั่งเอา
ใช่สุ่มใช่ไหมเออ ใช่ มันก็มาทุกรูปแบบ เชื่อไหมแอนมีเรื่องเล่า แอนมีเรื่องเล่าให้ฟัง คือเจอมากับ
อันไหนคะ
คนคนข้างๆตัวเอง เจอมากับคนรอบข้าง เจอมากับคนรอบข้าง <laughs> มันหลู่ข้อมูลแมน เจอมากับคนรอบข้าง ก็คือแบบ คนรอบข้างเนี่ย พี่ชายเนาะ